มาปลูกบักหุ่งนาเด้อนี่เด้อ มื้อวานฝนตกแฮงคักแฮงแน่ น้ำเต็มสาเบิดแล้ว พี่น้องเอ้ย ตกพอใจอยู่บัดนี้ เขาก็ทันได้หว่านนำเขาอยู่ดอก พอดีเลยน้ำบกได้หว่านตม ปลูกบักหุ่งไว้กินก่อน หามันเป็นบักหุ่งให้ มันบ่เป็นบักหุ่งให้มันเป็นบักเขียบเบิ่งเนาะ โอ้ย มีสามต้นเท่านี้ติ
<laughs> ต้นนี้มันเท่านี้แหละ
ไปหาดูเขาจะต้นใหญ่ๆ ตา ปลูกบักหุ่งไว้ถ้ากินก่อน มื้อวานฝนตกอย่างแฮงเลย น้ำเต็มสาเบิดแล้ว ขาวภาบๆ อยู่พุ่น เต็มสาเบิด นี่ บ่ได้หดน้ำยากเนาะบัดนี้เนาะ มันซุ่มแล้ว เบิ่งหันได้หดน้ำอยู่ มันปลูกใส่แล้ง เดี๋ยวปลูกบักเขียบต้นนี้ก่อน มันสิเป็นบ่หือ
เอ๊ะ ปลูกนี่ก็ได้
ลองเบิ่งก่อนเด้อ
ปลูกพี่ฟังสิเฒ่า
ยกมาเลยเด้อนี่
พี่จัง
มันสิเป็นให้ข่อยบ่วะ
เป็น
เป็นบ่เป็นก็ลองเบิ่งเนาะ
น้ำเต็มทุ่งเต็มท่า
เอานี่เนาะ
น้ำขาวผาบๆ เลย
เอานี่เนาะ น้ำเต็มทุ่งเต็มท่าเลยบัดนี้ นี่
พอดี พอดี มาแฮงกว่านี้ก็เอาบ่ทัน เอาบ่ได้
เอาบ่ทันได้หว่าน
มาสองคืนแล้ว เฮ็ด
ปลูกบักน้อยนา
เฮ็ดงานนาไว้ พอดีแซ่เขาไว้
ปลูกนาน้อย เขาเอิ้นบักน้อยนา ก็เอิ้นบักเขียบหั่นตั๊ว ฉีดยาหว่าน ซ้ำฉีดยาใส่ฝนละเจ้า ฉีดยาใส่ฝนเลย ตา ฉีดยาให้บักม่วงน่ะ จะยาออกให้มันกัน มันสิบ่เห็น มันสิคืนให้ข่อยบ่ มันมีขี้ดินมาเด้ มันสิเป็นบ่ เป็นบ่เป็น เป็น ปลูกเสี่ยงเบิ่ง ปลูกเสี่ยงเบิ่งเนาะ เบิ่ง ปีกายตัวนี้ดกดกเด้ ปีนี้บ่มีหน่วยเลย
นี่เป็นดอกแล้ว
ดอกบ่มีหน่วยดอก มันติด มันติดหลายแล้ว มันบ่ติดตัวนี้ ไปรอเบิ่ง ป๊าด บักม่วงเนี่ย ม่วงพันธุ์นี้งามคักว่ะ กล้วยปลูกเบิ่งหั่นคือเสียเลยแหละ
เป็นไงอัน
เจ้าว่าสิตายบ่ตายเด้นี่
<laughs> ก็วันสิตาย
บ่ตาย ตายจังได๋ นี่มาเบิ่งหมู่นี่ มันสิตายบ่เฒ่าบักหุ่ง
เอ้ย
มันตายน้อยเนาะ
เอ้ย ยอดมันขึ้นแล้วล่ะ
ยอดเพราะว่าแผ่แว่อยู่นี่
มันสิโรคแน่แต่ใบมันฮ้อนคัก
มาปลูกใส่แดดแล้วมื้อนั้น เออ นี่ คืนบ่นี่ คืนเนาะ
คืน ตัวเห็นมัน
แล้วบ่าใบงอตายเบิด ยอดว่าพ่อว่าแผ่แว่อยู่ ต้นนี้ดี อู้ย ต้นนี้ย่างดกเด้อนี่